พี่น้องเอ้ยคำโบราณเพิ่นว่าไว้ ไผอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พะลานหิน อยากมีศีลให้ข้าพ่อตีแม่ คันอยากมีคนแวให้ข้าพวกเดียวกัน ไผอยากมีสีสันให้นอนดินเกือกฝุ่น ไผอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว ไผอยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก ไผอยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรมเด้อพี่น้องเด้อ เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือขน่อย อ้าวเมื่อนี้เฮากะมาพบพ้อกันตามเคยเนาะพี่น้องเนาะตามต่อแนวทาง ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เพิ่นเคยให้ก่อนผู้ใดก็ว่าตามเลขปู่ดำให้เด้ออีพ่อเด้อตามเลขปู่ดำให้เด้อว่าซั่นว่าอ้าวมื้อนี้ปู่นาคกะมีโอกาสตามต่อเลขปู่ดำวัดป่าพุทธวันเนาะพี่น้องเนาะบ้านกกเกี้ยงตำบลผาบิ่งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยพี่น้องอันนี้คือรูปปู่ดำเพิ่นอ่าเทิงเฮ็ดเทิงสร้างวัดพระธรรมอีหลีพี่น้อง <laughs> เราบ่อยู่อยู่บ่ได้เศร้าเด้ขนาดเราเป็นเจ้าอาวาสนี่นี่พระหนุ่มพระแหน่นจังซี่ล่ะพระกำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังแปลงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดอยากไปร่วมศีลอ่าร่วมบุญร่วมทานกับอ่าวัดปู่ดำหรือว่าวัดป่าพุทธวันกะ อ่าติดต่อไปได้เด้อพี่น้องเด้ออ่าทางเฟซของปู่ดำ อ่าคาเวสโก หรือสิติดต่อมาได้ทั้งที่ปู่นาคก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าโอนจะตุปัจจัยไปซอยปู่เพิ่น อ่าสร้างกำแพงวัดแน่อีหยังแน่หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างพี่น้อง อ่าพี่น้องป้องไปกับผู้ใดอยู่ใกล้กับไปแวะเพิ่นเด้อ อ่าอันนี้ก็มีชาววงชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะตั้งจางหาจางวานอ่าให้ลูกให้หลานมาซอยเฮ็ดกำแพงเพราะว่าวัดเพิ่นอยู่สูงพี่น้อง อยู่สูงขึ้นเทิงหม้อเทเลอเลยล่ะสมกับว่าวัดป่าพุทธวันเนาะพี่น้องเนาะปู่นาคไปมาแล้วเทอเดิง ซึ่งการไปมาในวัดนั้น อ่าเพิ่นก็ให้ปู่นาคมาเจ็ดห้าสองเจ็ดสองห้าสองห้าเจ็ดมันก็เข้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดของเราเต็มเต็มพี่น้องเนาะอ่าบ่บอกไผลงช่องปู่นาคก่อนหมู่เลยงวดนี้คือกันพี่น้องงวดนี้ก็ลงช่องของปู่นาคก่อนหมู่ที่สุด อ่าเพราะว่าปู่นาคอ่าเพิ่นก็ซ้ำลูกชายปู่เนาะ อ่าให้อีพ่อก่อนหมู่เด้อเพิ่นว่าเนาะให้อีพ่อก่อนหมู่ อ่าให้อีพ่อก่อนหมู่ให้ลูกให้หลานได้เห็น อ่าผู้ใดก็สิได้นำกันทั่วหน้าบ่หันกะขึ้นไปซอยเพิ่น อ่าสร้างกำแพงสร้างถนนหนทางออกไปเข้าไปทั้งวัดทั้งว่าเนาะพี่น้องเนาะยังเป็นขี้ตมขี้เลี้ยนอยู่ โดยเพาะอ่าโดยเฉพาะทั้งวัดก็กำลังพัฒนาพี่น้องวัดตั้งมาได้ห้าปี อ่าฮักก็ได้ใบตาตั้งวัด อ่าแล้วก็ มอมเพิ่นก็ฮักก็ได้การแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส อ่าวัดป่าพุทธวัดเนาะพี่น้องเนาะเสร็จสับเรียบร้อยก็ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าอยู่ อ่าดีใจน้ำลูกสมัยตะกี้เพิ่นก็ไปลองรับทัพเพลงน้ำปูนาคนี่แหละพี่น้อง อ่าพ่อก็ให้ไปเป็นตลกแน่ ไปเป็นพระเอกเป็นนั่นเป็นนี่เป็นโค้ชกแน่ต่างๆนั่นละ อ่าก็จนมาพบพ่อกันอีกครั้งหนึ่งก็บ่คิดว่า เราสิได้หนีมาบวชเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับว่าบุญบวชมี แม่มันสิไกลปานใด ฮอดเวลาวางเวลาเพิ่นเพิ่นก็ได้กลับมาบวชเพื่อสืบสร้างพระพุทธศาสนา คันผู้บ่มีบุญบวช ตั้งกองบวชไว้แล้วมื้ออื่นสิไปบวชสิก็หาซอกกันก็บ่เห็นพี่น้องหนี อ่าหนีไปทั่วที่อันนั้นก็เรียกว่าคนบุญบวชบ่มีพี่น้องเด้อ แม่นแห่อยู่แม่นสิเข้าบวชแล้วก็บ่ได้เข้าพี่น้องอันนั้นก็ว่าบุญบวชบ่ค่อยมีบ่ค่อยหลายวาสนาไผมันแข่งกันบ่มีได้คือเพิ่นว่าน่ะโบราณเพิ่นว่าไปเนาะแม่เนาะ อ่าแข่งเหือแข่งไพ่มันแข่งกันได้เลยลูกเด้อ อ่าแต่แข่งบุญญาวาสนามันแข่งกันบ่ได้ อ่าปู่นาคก็เลยได้มาเล่าความให้พี่น้องป้องไปฟังว่าสมัยตะกี้ปู่ดำเพิ่นอยู่จังไดแน่ ก็มาอยู่เป็นลูกเป็นเต้าสมัยตะกี้ปู่นาคตั้งร้านอาหารนี่พี่น้อง อ่าปู่นาคยังเตะตะกร้อตีมวยขาควายกินเหล้าขาวอยู่ <laughs> ขาควายกินเหล้าขาวอยู่ไปหาลองหาลำอยู่ อ่าจนปู่นาคลงมาอยู่น้ำพี่ล่ะปู่นาคจะคอยได้เศร้าแต่ปานนั้นก็ลำอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาหากินหาอยากจนพอว่าเศร้าซะเด้อลูกเอ้ย เศร้าซะ หันหน้ามาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติให้พ่อดีๆซะอ่าปู่นาคก็เลยว่าห้วยข้าแต่ไปสวดมนต์ไหว้พระยังสิกินนี่หยังล่ะปู่นาคก็เลยวางสิว่ากูบ่ให้มึงเงินมึงอยากดอกปู่นาคก็เลยได้เห็นมากก็บ่อึดบ่อยากอีหลีพี่น้องเนาะอ่าพ่อเพิ่นซอยเหลือ อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากไปร่วมบุญร่วมเสียมท่านคือวัดป่าพุทธวันอันนี้คือภายในวิว วิววัดเพิ่นพี่น้องอยู่เทิงภูพุ่นละ อ่าวิววัดเพิ่นวัดป่าพุทธวันอ่างวดก่อนปู่ดำเพิ่นก็ให้ อ่ามา เจ็ดห้าห้าเจ็ดเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นถือมานี่ห้าหกงวดแล้วพี่น้อง อ่าปู่นาคก็ได้ตามไปพี่น้องได้สองงวดสามงวดงวดก่อนก็เข้าเต็มๆพี่น้อง ฮะเอาบัดนี้ก็สิเบิ่งเลขปริศนาซะก่อนแล้วช่วงสุดท้ายปู่นาคสิเฉลยว่ามันเป็นตัวไหนเพิ่นเน้นไม่ตัวไหนแน่อันนี้คือตัวเลขปริศนาได้พี่น้องเนาะดูดีๆ มีศูนย์อีกเพิ่นว่าเนาะก็ไปพิจารณาเบิ่งเอา น่ะมันเป็นอีหยังนั่นน่ะ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพิ่นเขียนไว้เป็นเลขปริศนาธรรมเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าเพิ่นก็ลอยบอกปู่นาคปู่นาคกะสิ เฉลย ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในท้ายๆคลิปพุ่นละ อันนี้ก็พี่น้องไปพิจารณาส่วนก่อนว่ามันคือเลขตัวใดแน่เนาะ มันมีตัวใดแน่เนาะนี่เนาะปู่นาคเฮ็ดบ่เป็นนะจังเสียบ่ปู่นาคเขียนบ่เป็นปู่นาคบอกปังๆไปโลด <laughs> อันนี้เพิ่นเป็นพระเนาะ เพิ่นก็เขียนปริศนาให้ เขียนปริศนาให้ลูกให้หลานไปตีเอาผู้ใดตีได้ก็ได้ตาดีได้ตาใบเสียคือโบราณเพิ่นว่าไว้นั่นล่ะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งปู่นาคขอฝากเตือนไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อแต่สิ่งใดทั้งสิ้น สนับสนุนให้พี่น้องเฮาไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล อีกอย่างหนึ่งปู่นาคเป็นเพียงแค่ผู้ชี้แนวทางหาแนวทางมาให้พี่ให้น้องว่าอาจารย์ใดเขาเนี่ยปู่นาคบ่ไปหลายอาจารย์เนี่ย เลขปู่นาคนี่สิแม่หันมีปู่ดำนี่อีแม่เวียงหันแล้วก็ปู่ยุทธมีอยู่ซ้ำนี่พี่น้อง แล้วก็ปู่นาคออกไปทางนอกไปหามองหันมองนี่กันพี่น้องมาจับใส่กันว่ามันจะตัวไหนส่วนเลขปู่นาคแล้วปู่นาคว่าวันที่สามสิบปู่นาคจะลงจอน้องพี่น้องวันที่สามสิบปู่นาคสิลงจอให้พี่ให้น้องได้เห็นกัน กลับมาจากอ่านครพนมสกอน อ่าปู่นาคก็ยังค่อยสีเอามาลงจอให้พี่น้องป้าห้าไปห้าไปได้อยู่พุ่นหรือเพิ่นอาจสิย้ำให้ปู่นาคแต่ว่าที่เนี่ยปู่นาคย้ำไว้แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่เว้าเรื่องเลขปู่นาค เว้าเรื่องเลขปู่ดำ อ่าเพราะว่าเพิ่นเข้ามาตลอดเข้ามาตลอดจนเพิ่นได้สร้างวัดสร้างวัดจนมีศรัทธาญาติโยมแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้บรรยากาศปู่นาคก็บ่มีแนวเฮ็ด ก็อาทายบรรยากาศให้พี่น้องไปเบิ่งบ่ได้อยากเห็นบรรยากาศจังซี่ก็ไปวัดป่าพุทธวันเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไปเย็นอยู่เทิงภูพุ่นล่ะสมว่าป่าพุทธวันอีหลีแล้วไปก็เห็นตะวันเจินเทินอยู่พี่น้องเนาะอ่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกงามงามปู่นาคไปแล้วโอ้อ่อนซ้อนน้ำลูกน้ำเต้า บวชมาบ่กี่พรรษาสิบกว่าพรรษาพี่น้องบุญญาบารมีเพิ่น บุญญาบารมีเพิ่นเพิ่นอีกอย่างนึงเพิ่นบวชอยู่เพิ่นก็บ่ได้กินข้าวสุกปลาตาย พาพี่น้องออกบิณฑบาตพาพี่น้องเฮ็ดนะให้นี้เป็นพระ กรรมฐานกินโยพระธรรมยุทธ์นะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็ทำความสร้างเพิ่นว่าพอบางครั้งเฮาบ่มีเฮาเฮ็ดเฮาก็พาลูกพาหลานพาลูกศิษย์ลูกหาคันเฮาบ่เฮ็ดแล้วผู้ใดสิพามาเฮ็ดล่ะ เฮาบุญบ่หลายคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาก็ต้องพาลูกพาหลานเฮ็ดบุญญาบารมีก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยมีค่อยมา ปู่นาคก็ว่านะเฮ็ดจังซี่ล่ะดีแล้วลูกเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ลูกพระเฮ็ดเป็นตัวอย่างน่ะดีแล้วลูกเต้าหลานก็สินำมา อ่าก็มีผู้นำนี่ล่ะมันยังค่อยดีเฮ็ดเหือมันก็ยังยังมีหัว นี่ผู้ยกคัดหัวคัดท้ายเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าอยู่ดอกดีใจน้ำมอมเพิ่นอยู่ เพิ่นได้กินได้สร้างได้ท่านได้แปลงสมกับบวชมาอยู่ดอกบุญญาบารมีทั้งหลายก็ได้ไปหมดโอ้ข้าเจ้าศรัทธาหลายดีใจพี่น้องเห็นขึ้นไปเนาะเพิ่นก็แนะนำอันนี้คือพ่อผู้ขาเด้ออันนี้คือปู่นาคข้าเจ้าก็เห็นปู่นาคอยู่ในทั้งยูทูบทั้งเฟซทั้งหลายข้าเจ้าก็ย่อมือโอ้ยหางเขาเห็นตัวจริงว่าท่านว่าไปวันนั้นเนาะก็ดีใจเนาะเอาบัดนี้ปู่นาคสิเบิ่งนะพี่น้องเด้อเบิ่งตัวเลข ที่ปู่ดำเพิ่นย้ำนักย้ำหนา เพิ่นเน้นให้ เนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้เพิ่นเน้นให้เพิ่นเขียนมาแล้วรับปู่นาคก็ลงให้เน้นให้หกเจ็ด เก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ หกเจ็ดเก้าเจ็ดส่วนเลขล่างแล้วเพิ่นให้มาตัวเดียวคือเก้าสามหกสาม อืมเก้าสามหกสามงวดก่อนของปู่นาคปู่นาคนำแล้วมันบ่ออกพี่น้องมันอาจจะมาออกวันนี้ก็ได้ พี่น้องพิจารณาเอางวดนี้ปู่ดำเพิ่นเน้นมาให้หกเจ็ดเก้าเจ็ด ล่างเก้าสามหกสามแต่ว่าคนเฮาก็ขึ้น บนแน่ลงล่างน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮือนมันมีสองสั้น มันมันเฮือนมีมันมันมีสั้นเดียวเขาก็ต้องขึ้นหลังคาไปซ่อมหลังคาในจักหน่อยหาหลังคามันหัวพี่น้อง เฮาก็พิจารณาเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพิพิจารณาเอา อ่ามากกะจัดขัดกะพานหรือถ้าพี่น้องป้องไปบ่คักเลยก็ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะก่อนคือปู่นาคบอก <laughs> ว่าปู่นาคเป็นคนมักตลกแต่แรงพี่น้องเนาะว่าน้องหัวมวนกับลูกกับหลานให้ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะก่อนพิจารณาเบิ่งคักยำไม่แหลกแตกให้ที่ ขี่จักรยานเบิ่งคักแล้วว่าหรือว่าซั่นก็เอาไปเบิ่งสำนักน้ำสำนักนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งว่ามันคือกันบ่เอาท้ายสุดสุดท้ายแล้วปู่นาคก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงให้ป้าให้หลานพี่น้องป้องปายทั้งหลาย จงมีโชคมีชัยถูกหวยรวยเงินทองทำมาค้าขาย ร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเบิดเปลือกขน่อยอ่าลืมว่าวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นวันค่ายวันเกิดของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดสิมาก็มาอ่ามาร่วมบุญร่วมงานน้ำปู่นาคปู่นาคเมื่อนั้นก็มีการรดน้ำดำหัวผูกให้ลูกเต้าหลานผูกคอตะแขนยังมือแรงก็มีแนวเสียบแนวงานกันได้จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับท้ายคลิปนี้แล้วเข้ามาก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ปู่นาคด้วยการเข้ามาแล้ว <coughs> กด subscribe กดไลค์กดแชร์สุดท้ายแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่พี่น้องป้องปายของเขาทั้งหลาย สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ สำหรับคลิปนี้ปู่นาค ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี เบิดเปลือกขน่อยอาสาธุสาธุโชคดีมีชัยเด้อวันที่หนึ่งสามโมงแรงสี่โมงแรงให้เฮาทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายมาชัยโยชัยโยโหฮิพร้อมกันครับพี่น้องครับจบด้วยบรรยากาศของวัดป่าพุทธวันเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุเฮงเฮงมันมันทวนทวนนากันพี่น้องสาธุ